สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณยูแล้วก็คุณแพมนะคะ วันนี้ส่งมอบรถใหม่ให้คุณยูแล้วก็คุณแพมเนาะเดี๋ยวมาฟังความรู้สึกกันนิดนึงว่าวันนี้รับรถเป็นยังไงบ้างคะ
ครับวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะว่าคือก่อนหน้านี้ก็รอกันมาแบบนับวันเลยครับว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะถึงวันที่จะมารับรถสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วเป็นไงบ้างวันนี้มาเห็นแล้ว
ประมาณนี้ มาพอได้มารับรถก็ว้าวครับสิ่งแรกเลยคือว้าวก่อนดีใจครับที่แบบเฮ้ยรถออกมาสวยมากแบบ แล้วคุณโมเขาแบบเต็มที่ให้กับทางเรามากอะไรอย่างเงี้ยในการดูแล support เพราะว่าทราบมาว่าคุณโมก็เมื่อคืนได้นอนตอนประมาณสี่ทุ่มกลับบ้านสี่ทุ่มกลับบ้านสี่ทุ่มอะไรเงี้ยว่าก่อนจะเสร็จอะไรอย่างเงี้ยอืมต้องขอบคุณคุณโมมากๆเลยครับ
กลับบ้านสี่ทุ่ม <laughs> เสียใจมาก เออ เอ่อขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม
แล้วก็เป็นยังไงบ้างคะแบบอ่ากับเขาเรียกว่าอะไร มีแนวทางการแต่งคันนี้มาจากอะไรที่แบบว่าคันนี้ถือว่าเป็นคันที่แบบแต่งเต็มมากๆเลย
อืม ครับ ถ้าพูดถึงแนวทางนะครับก็คือ
<laughs> คนนี้ล้วนๆเออ
ก็คือ ใช่ต้องมาจากแฟนผมนะครับเพราะว่าแฟนผมเขาก็ดูจากใน TikTok ดูจาก YouTube ดูมาเยอะมากนะครับแล้วก็เห็นจากหลายๆศูนย์บริการที่เขามีการแต่งเหมือนกันนะครับทีนี้ก็พอพูดถึงการแต่งก็คือเขาก็เอาตัวอย่างนั่นแหละที่ลูกค้าคนอื่นๆเขาแต่งมาให้มานำเสนอคุณโมว่าเขาอยากแต่งแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
ใช่ ก็ออกมาแบบตามตรงสเปคทุกอย่างเลย
ใช่เพื่อให้ตรงตามที่เขาแบบอยากได้ตามต้องการเลยนะครับประมาณนี้ครับ
โอเค แล้วก็เดี๋ยวให้คุณยูแล้วก็คุณแพมฝากหน่อยว่าแบบ อ่ามาดูแลดีไหมกับฟอร์ดคันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม โอ้ถ้าพูดถึงการดูแลนี่คุณโมคือครบและจบเลยครับเพราะว่า
เออ
คุณโมคือ support ทุกอย่างแล้วก็ service ให้แบบทุกขั้นตอนเลยแม้กระทั่งเรื่องของการแต่งเพราะว่าผมแต่งเยอะมากไม่ว่ากระทั่งยางล้อแม็กเบรกหรือโช้คคือคุณโมเนี่ยคือจะแนะนำร้านให้แบบ แล้วคือแบบว่าเขาสามารถการันตีได้ว่า ร้านเนี้ยคือมีการรับประกันได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ถึงขนาดว่าให้ผมเนี่ยคุยกับทางร้านเลยว่าทำไมถึงจะต้องใส่โช้คทำไมถึงพอเปลี่ยนเบรกแล้วอยากต้องใส่โช้คเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นคือคุณโมให้หาข้อมูลมาให้แบบเสร็จสรรพเลยอันนี้คือต้องขอขอบคุณคุณโมอีกครั้งหนึ่งครับ
หาข้อมูลมาแนะนำ ใช่โอเคแล้วก็ ขอบคุณมาก
ครับผม
แล้วก็อยากให้แบบ อ่า คุณยูแนะนำแบบว่าลูกค้าที่แบบว่าจะเข้ามาใช้บริการของฟอร์ดกัลปพฤกษ์หน่อยได้ไหมคะว่าบริการเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยการเข้ามาแล้ว
ได้ ก็ ถ้าคุณอยากครบอยากจบให้จบที่คุณโมครับเพราะคุณโมเขา service แล้วก็ให้ทุกอย่างเลยผมขออะไรไปคุณโม support ให้เต็มที่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ Ford อาร์
ฟอร์ด อาร์เอ็ม
เอ็มเอ
เอกัลปพฤกษ์
กัลปพฤกษ์
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณยู
ฟอร์ดอาร์เอ็มเอกัลปพฤกษ์เราให้คุณด้วยใจ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะยินดีด้วยนะคะ